กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋าที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเปียยอดแม่บายศรีพี่น้องจ๋าหลายๆคนเปียยอดแม่บายศรียังบ่งามพี่น้องยังเบี้ยว เปียบ่งามและเวลาเขาเข้าช่อบายศรีก็สิบ่งามพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยสิมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋าเพื่อพี่น้องสิได้นำไปใช้เนาะจ้ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นแม่บายศรีประยุกต์เนาะจ้าที่พัชชาสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้าการเปียยอดแม่บายศรีประยุกต์เนาะพี่น้องเนาะเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานสำหรับคนที่อยากเรียนบายศรีประยุกต์พี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาจะเลือกใช้เป็นริบบิ้นสีชมพูหวานพี่น้อง ชมพูหวานในการเฮ็ดเนาะจ้าอันดับแรกเลยพี่น้องจ๋าให้เฮาม้วนนิ้วบายศรีให้เป็นนิ้วโบราณนะนี่จ้ะพี่น้องจ๋าโดยการใช้ริบบิ้นม้วนขึ้นก่อนเนาะกรณีที่เราจะใช้ริบบิ้นพี่น้องจ๋านี่ม้วนได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาลวดเสียบเข้าไปในตัวริบบิ้นเลยจ้านี่เสียบเข้าไปแล้วก็แม็กจ้ะกรณีที่เราจะเฮ็ดริบบิ้นใส่พัชชาแนะนำว่ายอดแม่บายศรีนี่ก่อนเราสิขึ้นแม่บายศรีเราต้องเปียยอดก่อนเนาะหลายๆคนที่บ่เคยเฮ็ดเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะแต่คนที่เคยเฮ็ดแล้วเพิ่นอาจสิฮู้อยู่เราพยายามอย่าใส่ริบบิ้นหลายพี่น้องจ๋าตรงยอดแม่บายศรีก่อนเราจะเปียลงมานะพยายามอย่าใส่ริบบิ้นหลายจ้ะใส่ริบบิ้นพอเป็นสีนิดๆหน่อยๆบางคนเปียริบบิ้นมายาวเป็นคืบแล้วจังมาเข้าช่อแม่บายศรีซึ่งมันบ่ balance นะพี่น้องมันละบ่งาม มันเป็นโดดวะมันเป็นงานพลาสติกกับงานแบบธรรมชาติมันเลยโดดนะพี่น้องจ๋านี่เฮาเปียลงมาแนวนี้เลยเนาะจ้ะพับทบเข้าแนวนี้ แล้วก็ดึงมาทางนี้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันขึ้น นิ้วโป้หักลงจ้ะสองฝั่งเฮ็ดคือกันจ้ะนิ้วชี้ดันขึ้น นิ้วโป้หักลงนี่จ้ะแล้วก็พยายามให้เต้านมนี่เสมอกัน เต้านมที่เรายกขึ้นนี่พี่น้องจ๋าเวลาเราเปียลงมานะถ้าบ่เสมอกันนะมันจะเบี้ยวมันจะบ่งาม เวลาเราไปเข้าช่อแม่บายศรีมันก็จะบ่งามพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้อจ้ะนี่โอเคแหละที่ให้มันเป๊ะ 100% ให้มันเสมอกันเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้แต่พยายามที่สุดให้เสมอกันจ้ะนี่ขวาซ้ายนี่จ้ะวิธีให้เสมอกันก็ใช้นิ้วชี้สองข้างเฮานี่พี่น้องจ๋านี่ ดันเข้าแนวนี้ ดันเต้านมเข้า ให้เพียงกันลงมา ถ้าเปียไปเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเวลาเข้าซ้อแม่บายศรีไปมันก็บ่งามพี่น้องจ๋ามันนี่เรื่องของลวดนี่มันสิอยู่ตรงกลางบ่หรือบ่อยู่ตรงกลางก็อย่าขอให้มีลวดเข้าไปไว้ดามซื่อๆพี่น้องจ๋า เปียลงมา เปียหลายก็บ่งามพี่น้อง เสื้อพัชชานี่ว่าใส่ริบบิ้นลงไปหลายกะบ่งาม พัชชาจะใส่แค่สี่โตหรือว่าสี่แถวเนาะ ริบบิ้นแล้วก็แม็ก พยายามแม็กลวดกับริบบิ้นให้อยู่ ว่าซั่นลวดมันสิไหลออกเวลาเฮาเฮ็ด เพราะว่าการเฮ็ดงานริบบิ้นนี่อยากลื่นนิดนึงพี่น้องจ๋า คนยังบ่เก่งหรือมือบ่แข็งนะ พัชชาก็อยากแนะนำให้ใช้ใบตองก่อนเนาะ บัดเฮาเก่งแล้ว เฮาพับเป็นแล้ว เฮาก็จั่งใช้ริบบิ้น เพราะว่าริบบิ้นนี่จะลื่นนิดนึงพี่น้องจ๋า หลังจากที่เฮาได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย บัดนี้เฮามาใส่ใบตองเปียบัดนี้ นี่คือยอดแม่บายศรีประยุกต์เด้อจ้า นี่ก็เปียลงมาแนวนี้ ขวา ซ้าย นี่ นี่ ใบตองก็ให้มันบาลานซ์กันกับริบบิ้นที่เฮาเปียเนาะ หมายถึงร่องหั้นนะพี่น้องจ๋า บ่ให้กว้างเกินไป แล้วก็บ่ให้แคบ บ่ให้ถี่เกินไปเนาะ นี่ นี่ ค่อยๆ เปียเข้ามาแนวนี้จ้ะ ฝั่งนี้ก็คือกัน เปียเข้ามาแล้วก็ดันเข้า แม็ก ขวาซ้าย ทั้งข้างนี่ก็ต้องตัดเล็มออก บางคนบ่ตัดเล็มออกแล้วใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเด้พี่น้อง เฮาต้องตัดทั้งข้างออกพร้อม เนาะ นี่ เรียงลงมาแนวนี้ บางคนน่ะเปียหักออกไปแนวนี้เลยบ่งาม เวลาเปียนี่พับใบตองลงมาแนวนี้เลย ให้ดึงมา ดึงลงมาต่ำๆ แนวนี้จ้ะ แล้วค่อยหัก อย่าเปียทางตรง ให้เปียทางเฉียงๆ ลงมา ดึงใบตองลงมาต่ำๆ แล้วก็เปียเฉียงๆ เข้ามา เวลาเปียแล้วอันร่องนี่บ่ท่อกันก็ใช้นิ้วโป้ นิ้วชี้นี่ดันเข้ามา ให้ร่องเสมอกันนี่จ้ะ เวลาเฮาเปียลงมาเรื่อยๆ ร่องก็สิขยายใหญ่ขึ้น มันก็สิเป็นแถวแคบๆ แล้วก็ใหญ่ๆๆ ขึ้น มันสิเป็นลักษณะแนวนี้นะพี่น้องจ๋า บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเลยจ้ะ อันนี้เฮาก็บ่ให้เปียยาวเกินไปเนาะ เต็มที่ก็ประมาณบ่ให้เกิน 12 พี่น้องจ๋า หมายถึงกีบที่เฮาเปียเนาะ แล้วแต่คนมักเด้ แต่ถ้าถามสูตรพัชชานะ เปียลงมาก่อนเฮาสิเข้าช่อแม่บายศรีนะ บ่ให้เกิน 12 อัน รวมริบบิ้นเด้ ซั้นมันจะยาวเกินไป พอยาวเกินไปแล้วเข้าช่อก็บ่สวยพี่น้องจ๋า นี่ นี่บ่ เวลาเฮาดึงลงมามันจะสวย ดึงลงมาให้มันเฉียงๆ เฉียงๆ ดึงลงแนวนี้ บางคนหักออกตรงๆ เลยบ่งาม สังเกตลวดลายเวลาเปียออกมาแล้วมันบ่งามพี่น้องจ๋า มันเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง บางคนบ่ฮู้เนาะ ไปเบิ่งคลิปพัชชาก็สิได้ฮู้ ก็สิได้ตาสว่างไปเลยจ้ะ นี่ มันก็อยู่ที่ความถี่ความห่างอะพร้อมแหละว่าเฮาสิเอาถี่ห่างส่ำใด แต่สำหรับพัชชานะ 11 12 พอดีงาม ถ้าเกินนี้แหละอยากยาวเกินไปหั้นนะ หมายถึงสั้นที่เฮาเปียเนี่ยนะพี่น้องจ๋า เฮาก็นับ สอง สาม สี่ หก แปด 10 เนี่ย บ่เอาเกิน 12 เต็มที่ 12 กำลังพอดีงาม ส่วนมากที่พัชชาเฮ็ดได้ มันจะบาลานซ์กันพอดีกับนิ้วแม่บายศรี อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พัชชาแนะนำให้ซื่อๆ บ่ได้บอกว่าตายโตเจ้าต้องเปียเท่านี้เท่านั้น บ่แม่นใดพี่น้องเอ๋ย พัชชาแนะนำให้ แม็กก็พยายามแม็กหน้าหลัง บางคนเขาเจ้าก็บ่แม็ก เปียไปสองอันสามอันจั่งแม็กก็ได้จ้ะ แต่ถ้าอยากให้แน่นก็แม็กทุกอันนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ดึงลง นี่ พอ 12 อันเขาพอดีงาม ถ้าเป็นพัชชานะ แล้วก็แม็ก พอเฮาแม็กแล้ว บัดนี้เฮาก็เข้ายอด เฮาก็เข้าบายศรีเลยพี่น้องจ๋า เฮาก็เข้านิ้วบายศรีเรียงลงมา เฮาสิเอานิ้ว 12 บ่ นิ้ว 14 บ่ หรือว่านิ้ว 16 นิ้ว 18 นิ้ว 17 แล้วแต่พี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ มันจะสวย ถ้าพี่น้องเปียแต่ริบบิ้นอย่างเดียวยาวลงมาคันล้านของพี่แล้วก็มาใส่นิ้วบายศรีอะ มันบ่บาลานซ์เนาะ เห็นคนเฮ็ดหลายอยู่พี่น้องจ๋า เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายคือกัน อันนี้เป็นข้อแนะนำจากพัชชาเนาะ พี่น้องสิเอาไปปรับใช้ก็ได้ บ่เอาไปใช้ก็ตามพี่น้องจ๋า แต่พัชชาแนะนำ ถ้าเฮาสิเปียแบบริบบิ้นแล้วก็ลูกแม่บายศรีนี่จะเป็นริบบิ้นก็ตาม ให้เฮาเปียริบบิ้นแค่นิดเดียวตรงปลาย แล้วนอกนั้นให้เป็นใบตอง แล้วก็ค่อยมาเข้าช่อริบบิ้น มันสิบ่ได้แบบดูปลอมเกินไปนะพี่น้อง ให้มันเป็นดูงานธรรมชาติเนี่ย มันจะบาลานซ์ มันจะดูสวย เห็นบ่นี่ บ่ได้แม่นว่ายอเจ้าของได้ บ่แม่นว่า เอ้ย แม่นแหละเจ้าของช้างขี้ก็ยกหางเจ้าของ มันบ่แม่นแนวนั้นพี่น้อง อันใดดีอันใดงาม ผู้ข้าก็อยากมาแบ่งมาปันเนาะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้เนาะจ้า ก็สมมาพาควรพี่น้องจ๋า ขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปของพัชชา พี่น้อง จักภาพชัดบ่บุเนาะ ผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า